เคครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีแก้ฟังเพลงใน คิว คิว ไม่ได้นะครับ แล้วก็ใน NetEase Music ด้วยนะครับ NetEase Music คือแอปนี้นะฮะ ฟังไม่ได้นะ ก็วิธีแก้นะครับ เดี๋ยวตัวอย่างก่อน เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูครับ ใน คิว คิว นะฮะ ก็นี่กดไปอย่างนี้ฮะ ขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็วิธีแก้ครับ ก็ง่ายๆครับ ให้เข้า App Store หรือ Google Play Store ครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Panda วี พี เอ็น นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็โหลดแล้วก็เปิดนะ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ เป็น China China ไหนก็ได้นะฮะ โอเค แล้วกดเชื่อมต่อครับ โอเค แล้วก็เข้าไปในแอปฟังเพลงใหม่นะฮะ แอป คิว คิว นะฮะ ก็พิมพ์ไป The Toy ใหม่ พิมพ์ไปเพลงที่เราจะฟังนะ อันนี้จะฟัง The Toy ก็นี่นะครับ คราวนี้เราก็จะฟังเพลงได้แล้วนะฮะ โอเคครับ ไอ Next is Music ก็จะฟังได้นะฮะ ขอปิดก่อน โอเค นี่ฮะก็จะฟังได้ทุกเพลงเลย ก็เป็นการเปิด วี พี เอ็น นั่นเองนะครับ โอเค ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ See you again ครับ
ไอตัวผมก็ยังไม่เห็นว่าเธอจะเศร้าท่าทางโอเคที่เธอเอาเรื่องของเราไปเล่าแต่ว่าเธอ